สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ Nillaya Tarot นะคะ ในครั้งนี้เราจะมาอัปเดตสถานการณ์ความรัก แล้วก็แนวโน้มความสัมพันธ์ให้กับผู้ที่เกิดในราศีหรือลัคนาธนู ในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ 2565 ขอขอบคุณสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์คอมเมนต์ใน channel ของ Nillaya Tarot นะคะ คุณสามารถติดต่อดูดวงส่วนตัวหรือว่าสมัครเรียนคอร์สออนไลน์นะคะ สอนอ่านไพ่ทาโร่นะคะ เพื่อที่จะเป็นยูทูบเบอร์หรือว่ารับดูดวงส่วนตัวหรือแม้แต่ เอาไว้ดูนะคะ ในเรื่องของ ตัวเองดูความรักของตัวเองอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ เอาละ ตอนนี้นะคะเราจะมาลองอัปเดตสถานการณ์ความรักแนวโน้มความสัมพันธ์นะคะ สถานการณ์ความรักแนวโน้ม <coughs> ของชาวธนูเองเนี่ย ใครที่รอคอยนะคะในเรื่องของความรักรอคอยในเรื่องของครอบครัวนะคะ ในช่วงนี้นะคะ เดือนนี้ถือว่าเป็นเดือนที่ดีนะคะ ที่คุณจะได้มีในเรื่องของความสมหวังนั่นเองนะ ทีนี้เราลองไปดูอัปเดตสถานการณ์ความรักแนวโน้มความสัมพันธ์เป็นอย่างไรนะคะสำหรับชาวธนู The Strength The Lovers Two of Cups Seven of Wands และ Nine of Cups นะคะ โอเคสำหรับ พลังงานราศีที่โดดเด่นที่เกี่ยวข้องนะคะ อาจจะเป็นสิงห์มิถุน แล้วก็ธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิกนั่นเอง Energy ของคุณนะคะ เป็นอะไรที่ คุณเชื่อในเรื่องของความรักครั้งนี้นะคะ ว่าเป็นความรักที่เป็นในเรื่องราวของพรหมลิขิต เป็นบุพเพสันนิวาสนะคะ เป็นใจสองคนที่ตรงกันนะคะ ไม่ว่าจะเป็น The Lover Two of Cups ก็ตาม นะคะ คุณมีความคิดถึงนะคะ ใครคนนั้นถ้าหากว่ามีการห่างกันไปเนาะมันเป็นอะไรที่แบบยังมีจิตใจที่ ยังคิดถึงยังห่วงหานะคะ แล้วก็มีความรัก ที่ให้กันนะคะ คุณอาจจะ มีความรู้สึกที่ว่า มันเหนื่อยบ้างนะ กับความรักที่มันเหมือนต้องมีอะไรปัญหาอุปสรรคเข้ามาในเรื่องของการที่จะต้องต่อสู้แข่งขันหรืออะไรแบบนี้นะ คุณมีความรู้สึกว่าคุณสู้เยอะมากเลยกับความรักครั้งนี้ แต่อย่างไรก็ตามคุณก็ยังมีความรัก นะคะ ที่หนักแน่นแล้วมั่นคงกับใครคนนั้นอยู่นั่นเอง โอเค ทีนี้เราลองไปดู energy ของเขาคนนั้นบ้างนะคะ energy ของเขาเป็นอย่างไร energy ตัวตนความรู้สึกนึกคิดเขาคนนั้นของ ชาว ธนูเขาเป็นยังไงบ้างนะคะ Four of Swords 8ถ้วย Five of Cups King of Pentacles และ The Hermit นะคะ โอ้ เป็นพลังงานที่อาจจะดูว่า เขาอยู่ในโลกส่วนตัวของตัวเองมากๆเลยนะคะ ในช่วงนี้อาจจะเป็นการที่เขา พักฟื้นนะคะ จากเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์เนาะ เขาอาจจะดูเหมือนเหินห่างไปจากคุณนะคะ ดู เขาเอา energy ออกไปจากคุณนะคะ อาจจะแบบเดินออกไปหรืออะไรอย่างเงี้ย มันอาจจะมีเรื่องราวนะคะ ที่ทำให้เขาอะต้องเดินออกไป แล้วก็เขาก็ไปเศร้าเสียใจล่ะค่ะนะคะ 5ถ้วย เขายังมีความคิดถึงอะไรอาวรณ์เนาะ แต่สิ่งที่เขาแสดงออกมันอาจจะดูเฉยนิ่งอยู่นะคะ King of Pentacles อาจจะเกี่ยวข้องกับใครได้บ้าง ชาวธาตุดินนะคะ พฤษภกันมังกร โดยเฉพาะกันนะคะ The Hermit เป็นโหมดแห่งความนิ่งเงียบของเขาเลยนะคะ ที่แบบว่า คุณอาจจะดูเขาไม่ออกเลยทีเดียวว่าเขาคิดและรู้สึกอย่างไรในช่วงนี้นะคะ เพราะว่าเขาดูเฉยนิ่งแล้วก็มีความรู้สึกว่า เขาอาจจะไม่ได้ผิดอะไรนะคะ กับ ความรักครั้งนี้เขาก็เลยอาจจะไม่ได้ take action อะไร นอกจากความนิ่งเงียบนิ่งเฉย แต่ภายใต้ความนิ่งเงียบนิ่งเฉยก็คือเขารู้สึก เสียใจนะคะ รู้สึกคิดถึง แล้วก็ยัง หวนไปดูสิ่งเก่าๆนะคะ อดีตเก่าๆ อาจจะดูในเรื่องของข้อความระหว่างคุณกับเขา อาจจะดูเรื่องราวภาพความทรงจำเก่าๆนะคะ แล้วมันก็ทำให้เขาคิดถึงคุณนั่นเอง เป็น energy ของการพักเบรกนิ่งเงียบห่าง และคิดถึงนะคะ เอาละเดี๋ยวเราจะไปดูว่าสถานการณ์แนวโน้มจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ พอดีคุณมีไพ่เริ่มต้นด้วย10ถ้วยเนาะ แล้วก็ปิดด้วย10เหรียญนะคะ มันเป็นอะไรที่ หมายถึงความสุขนะคะ ความสุขความสมบูรณ์แบบ นะคะ คุณอาจจะ คาดหวังในเรื่องของความรักครั้งนี้นะคะ อย่างเต็ม10เลยทีเดียว นั่นก็คือมีทั้งความสุขนะคะ มีทั้งความรักกันที่จะสร้างอนาคตร่วมกัน นะคะ อนาคตที่แบบมันยาวไกลไปถึง จนแก่เฒ่านะคะ หรือว่ามี วางไว้ว่าจะมีลูกมีหลานอะไรแบบนี้เลยนะคะ หรือว่า มีในเรื่องของ การทำธุรกิจหรืออะไรที่มันประสบความสำเร็จ นอกจากเรื่องของเรื่องราวของแค่รักกันไปวันๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ คุณค่อนข้างที่จะคาดหวังในเรื่องนี้มากๆนะคะ ทีนี้เนี่ยปัญหาในความสัมพันธ์ที่ผ่านมามีอะไรบ้างก็พอจะมีนะคะมันก็มีอยู่บ้างอะอย่างเช่นในเรื่องของความที่อาจจะยังดูไม่ค่อยชัดเจนนะคะ ในความสัมพันธ์นะ7ถ้วยหรือว่า เรามีความรู้สึกว่า เขามีเรื่องของตัวช้อยตัวเลือกหรือเปล่าเขามีคนคุยเยอะแยะมากมายที่เหมาะมากกว่าเรานอกเหนือจากตัวเราอะไรแบบนี้นะคะแล้วก็อาจจะมีเรื่องของประเด็น นะคะปัจจัยที่3บุคคลที่3เข้ามาเกี่ยวข้องเกี่ยวพันนะอาจจะเป็นในเรื่องของ ครอบครัวหรือว่าปัจจัยในเรื่องอื่นๆนะคะ The Chariot เนี่ย มันมีเรื่องราวของคนสองคนที่มีความแตกต่างกันมากๆนะคะระหว่างคุณกับเขา ก็อาจจะเป็นอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันที่ทำให้ความรักความสัมพันธ์เนี้ยมันดูเหมือนต้องห่างกันไปสักพักนะ The Chariot เนี่ยนะคะการที่จะต้องห่างไปสักพักแล้วค่อยกลับมาเจอกลับมาคืนดีนั่นหมายถึงคุณอาจจะมีห่างกันไปก่อนหน้านี้สักพักหนึ่งแล้วก็ได้นะคะ <coughs> ด้วยมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมีความคิดว่า เราสองคนอาจจะไปกันได้ยาก เพราะว่ามันมีความแตกต่างเยอะบางคนอาจจะมีเรื่องระยะทางนะคะเข้ามาเป็นปัญหาอุปสรรคบางคนก็อาจจะมีในเรื่องของ สังคมวัฒนธรรมฐานะ นะคะธรรมเนียมประเพณีอะไรก็แล้วแต่บางคนก็อาจจะอยู่กันต่างที่ต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติต่างภาษาหรือบางคนก็มีวัยที่แตกต่างกันด้วยนะคะมันดูเป็นเรื่องที่ยากมาก นะคะ <coughs> แล้วก็ยังมีเรื่องราวอื่นๆปัจจัยที่3นั่นเอง แต่ว่าอย่างไรก็ตามอ่ะคุณกับเขาอ่ะ เคยพูดคุยกันนะคะเคยแบบ อาจจะวางแผนร่วมกันนะคะในเรื่องของอนาคตการก่อร่างสร้างตัวอะไรต่างๆที่มาแบบต้องการที่จะเป็นปึกแผ่นมั่นคงกันนั่นเองนะคะคุณพยายามอย่างเต็มที่ค่ะคุณสู้แล้วก็คุณฝ่าฟันกับเรื่องปัญหาอุปสรรคมากๆแต่คุณมีความรู้สึกว่าคุณสู้อยู่คนเดียว นะคะคุณต้องแบกรับภาระอะไรต่างๆนานาอะไรเนี่ยมากมายเลยนะคะ10ไม้ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยคุณก็พร้อมที่จะสู้ต่อไปนะคะทั้งที่มันหนักอึ้งที่แบกไว้นั่นเองนะคะ มีในเรื่องของ การบริหารจัดการในเรื่องของเวลาที่อาจจะไม่ลงตัวนะคะในความสัมพันธ์นี้มีในเรื่องของครอบครัวนะคะอิทธิพลของครอบครัวฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะคะที่เข้ามามีอิทธิพล นั่นเอง คุณก็ จริงๆแล้วคุณเป็นคนที่ต่อสู้มากเลยเนาะแล้วก็แบบเหมือนกับ คุณสู้ได้ทุกอย่าง นะคะเพื่อความเป็นครอบครัวหรือสู้ได้เพื่อความรักเพื่อใครคนนั้นอะไรแบบนี้นะคุณอาจจะเป็นคนรับภาระต่างๆนะคะอยู่แต่เพียงผู้เดียวในการดูแลหรือว่าบริหารจัดการนั่นเอง มันมีไพ่ของสามไม้เข้ามานะคะที่จะเกิดขึ้นกับคุณคุณยังเฝ้ารอคอยนะคะใครคนนั้นเฝ้ารอคอยอะไรเฝ้ารอคอยในเรื่องของการเริ่มต้นใหม่ นะคะการที่จะกลับมาเริ่มต้นใหม่การที่จะมาเป็นครอบครัวที่มั่นคงอีกครั้งหนึ่งหรือว่าการมาเป็นความรัก นะคะเหมือนกับคืนในเรื่องของความรักที่สมบูรณ์แบบนั่นเองนะคะแต่มันเป็นช่วงแห่งการรอคอยนะเพราะฉะนั้นในปักนี้ มันอาจจะยังรอคอยนะคะแต่ว่าจะเห็นเค้ารางของ ความเป็นไปได้ไหมคือคุณก็ยังมีในเรื่องของ passion ต่อเขานะคะ Nine of Wands นะคะชาวธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนู ในที่นี้มีที่เกี่ยวข้องก็คือกรกฎด้วยนั่นเอง คุณยังมี ความรู้สึกนะคะในเรื่องของความมีเสน่หานะคะคุณยังมีความรู้สึกว่าเขาเป็นคน เจ้าเสน่ห์สำหรับคุณอะไรแบบนี้ในขณะที่คุณก็อาจจะคิดว่า แล้วเขาก็มีเสน่ห์สำหรับคนอื่นๆด้วยหรือเปล่าอะไรแบบนี้ นะคะ คุณมีความโกรธนะคะ แฝงอยู่ด้วยนะ มันอาจจะเป็นเรื่องราวเก่าๆที่มันเคยทำให้คุณโกรธเคืองเขาอะไรแบบนี้นะคะคุณก็อาจจะยังมีความเคืองอยู่มันก็เลยแบบค่อนข้างที่จะ เป็นสองความรู้สึกเนาะเหมือนรักก็รักโกรธก็โกรธอะไรแบบนี้นะคะทั้งรักทั้งโกรธอะไรแบบนี้เนาะในขณะที่ตัวเขาเองเนี่ยเขาก็มีความรู้สึกว่า เขาอยากจะเข้ามาเริ่มต้นใหม่กับความสัมพันธ์นี้นะคะมันจะเป็นอาจจะเป็นในช่วงอนาคตข้างหน้าก็ได้นะ เป็นอนาคตข้างหน้าในอีก ไม่ไกลนะคะเป็นอนาคตอันใกล้เนี่ย ที่ <coughs> เขาอยากที่จะ มานะคะเริ่มต้น เข้ามาแบบ เข้ามาค่อนข้างจะรวดเร็วอะนะคะเข้ามาอย่างที่คุณอาจจะไม่ทันตั้งตัวเลยก็ได้นะคะ คุณก็คาดหวังอยู่นะคะคุณก็รออยู่แหละ ว่าถ้ามาเริ่มต้นใหม่กันก็ดีสิหรือว่า ในลักษณะที่ จะมีการขอโอกาสกันอีกครั้งหนึ่ง ขอโอกาสให้โอกาสกันอะไรอย่างเงี้ยคุณก็ยินดีนะคะ แต่ความสัมพันธ์เนี้ยอาจจะมีการเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกันในเรื่องของการเงินด้วยนะ มันมีความเป็นได้ค่ะเป็นไปได้นะในอนาคตนะคะที่จะมีการสานต่อในเรื่องของความสัมพันธ์ครั้งนี้อีกครั้งหนึ่งถ้าคุณไม่ได้มีปัญหาเรื่องของ ครอบครัวของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งมากจนเกินไปนะคะ มันมีความเป็นไปได้ที่คุณจะได้นะคะกลับมานะคะอาจจะเป็นหลังจากนี้หลังจากเดือนนี้เนาะที่จะมาได้พูดคุยกันอีกครั้งหนึ่งหรือสร้างวางแผนอนาคตร่วมกันอีกครั้งหนึ่งนั่นเองเคนี้ก็คือเรื่องราวของชาวธนูนะคะใน สถานการณ์และแนวโน้มต่อไปเราจะไปดู ว่า ข้อความในใจของเขาคนนั้นที่มีต่อชาวธนูคืออะไรนะคะ ข้อความในใจเขาคนนั้นเขาอยากบอกอะไร กับชาวธนูมากเป็นพิเศษเขาบอกว่า I might be too late it might be too late to apologize นะคะก็คือเอ๊ะมันจะสายเกินไปหรือเปล่าที่จะ มากล่าวคำขอโทษนะคะแสดงว่ามันก็มีจุดผิดพลาดเนาะหรือว่าในการที่เขาหายนิ่งเงียบไปหรืออะไรอย่างนี้นะคะ เขาก็อยากจะขอโทษแหละแต่เขาก็กลัวว่า มันจะช้าไปหรือเปล่าเนาะ I just feel so unclear so I don't know what to do เขาก็ยังรู้สึกวุ่นวายสับสนอยู่ไม่รู้จะเอายังไงดีนะคะแล้วก็มีความรู้สึกเหมือนกับว่า ไม่รู้ว่าจะทำยังไงนะคะให้มันดูแบบว่าราบรื่นนะคะ I can't tell you I love you เขาก็คือเหมือนไม่ได้บอกรักคุณมา สักพักหนึ่งแล้วคือเขาคิดว่า <coughs> เขาไม่สามารถบอกคุณว่ารักคุณได้นะคะอาจจะด้วยปัจจัยต่างๆแล้วก็ไม่อยากให้คุณไปคาดหวังกับเขามากนั่นเองคนคนนี้อาจจะมีอีโก้ด้วยนะ I realize that no one love me like you do เขารู้ดีแล้วล่ะ ตอนนี้ว่าไม่มีใครรักเขามากเท่าคุณอีกแล้ว I just want some peace at this time แต่ที่เขานิ่งเงียบหายไปอะไรเนี้ยนะคะ ก็เพราะว่า เขาต้องการนะคะ ความสงบหรือว่าพื้นที่ส่วนตัว ในเวลานี้เท่านั้นเอง นะคะ มันไม่ได้หมายความว่าเขาไม่รักคุณ แต่ว่ามันอาจจะมีปัญหาที่ต้องไปแก้ไขนะคะ หรือว่าการพักฟื้น ตัวเองนะคะ อยู่กับตัวเอง เพื่อที่จะคิดอะไรบางอย่างนะคะ วางแผนอะไรบางอย่างนั่นเอง ต่อไปเราจะไปดูว่าภาพความรักความสัมพันธ์เป็นอย่างไร นะคะ ขอภาพความรักความสัมพันธ์แนวโน้ม โมเมนต์ที่สำคัญของชาวธนูเป็นยังไงบ้างเอ่ย The Star สองถ้วย และ Six of Swords นะคะ เอาละสำหรับภาพความรักความสัมพันธ์เนี่ยเนาะในอดีตก็เป็นการที่คุณสองคนเนี่ยค่อนข้างที่จะแบบ มีความเชื่อมั่นนะคะ แล้วก็ศรัทธาในความรักครั้งนี้เนาะคุณมีความหวังในอนาคตไกลๆร่วมกันที่จะอยู่ร่วมกันไปจนแก่จนเฒ่าเลยทีเดียวนะคะ The Star ความรู้สึกความในใจในตอนนี้ก็ยังมีความรักต่อกันอยู่นะคะสองถ้วย แต่มันเหมือน มันไม่ได้ เป็นการที่จะเปิดเผยต่อกันอย่างเต็มที่นะคะ ยังมีคนใส่หน้ากากอยู่ นะคะ ในส่วนของเขาก็ยังใส่หน้ากาก ในส่วนของตัวคุณก็ไม่ได้เปิดซะทีเดียว ยังมีหน้ากากอยู่ในครึ่งหน้าก็อาจจะแบบต่างคนต่างไม่เปิดเผยความรู้สึกของตัวเองในขณะนี้นะคะ ว่าเรามีความรู้สึกต่อกันอย่างไรนะคะ มันอาจจะเป็นเรื่องของความห่างเหินที่แบบมันอยู่ไกลแล้วมัน หรือมีความห่างกันนะ แล้วก็ยังแอบมองดูซึ่งกันและกันอยู่นะคะ เป็นการมองดูเชิง ว่าเธอจะเข้ามาไหม เธอจะบอกอะไรไหม ในขณะที่ฉันก็ดูว่าถ้าเกิด เธอไม่ได้เข้ามาหรือไม่ได้บอกอะไร ถึงแม้จะรักแค่ไหน ฉันก็ไม่เผยไต บอกไปหรอกว่าฉันรู้สึกยังไงนั่นเอง Six of Swords มันมีเรื่องของระยะห่างเนาะ แต่ว่าในเร็วๆนี้นะคะ อาจจะมีได้การได้พูดคุย นะคะ การที่จะได้ปรับความเข้าใจ นะคะ เพราะว่ายังมีใจให้ต่อกัน เป็นภาพของคนสองคนที่อาจจะ ได้จับมือกันอีกครั้งหนึ่ง นะคะ มาปรับทุกข์ซึ่งกันและกันนั่นเอง เอาล่ะ ทีนี้มีในเรื่องของ เส้นทางแห่งความรักของชาวธนูนะคะ ไปดูเส้นทางแห่งความรักในครั้งนี้กัน เส้นทาง a master of my game มีคนเล่น my game กับความสัมพันธ์ครั้งนี้เหรอคะ รู้สึกอย่างไรก็ไม่บอก แต่ว่า ใช้ในเรื่องของอีโก้เล่น my game ต่อกันอะไรแบบนี้หรือเปล่า Almost killed by guilty มีคนรู้สึกผิดนะคะ ที่ได้ทำนะคะสิ่งที่ผิดพลาดลงไป หรือว่าทำสิ่งที่ไม่ดีทำร้ายจิตใจลงไปเนาะ ความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะ มันมีในเรื่องของ passion อยู่มากๆเลย ความรักความโรแมนติกนะคะ ยังคิดถึงกันนะคะ ในเรื่องราวที่ได้ อยากที่จะสัมผัสกัน อยากที่จะได้อยู่ร่วมกัน นะคะ อีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะมีคนที่จินตนาการถึงเรื่องนี้ อยู่บ่อยๆนะคะ <coughs> มีการคิดถึง มีการที่อยากจะ ได้กลับมาใกล้ชิดอีกครั้งหนึ่งนั่นเอง ต่อไปเราจะไปดูลักษณะความรักความสัมพันธ์ในครั้งนี้กัน ลักษณะเป็นอย่างไรนะคะ Holding on Lucky in love และอะไรเอ่ย Unstable relationship นะคะ ความสัมพันธ์เนี้ยมันก็แบบว่าเหมือนกับได้ คือถ้าจะไปต่อมันก็ไปได้นะ เพราะว่าก็มีสิ่งที่หนุนนำอยู่เบื้องหลังนะคะ ที่จะแบบ ถ้าสมมุติว่าปรับเคลียร์จูนเข้ากันได้ดีๆความรักครั้งนี้มันก็ไปได้ดีนะคะ แต่ว่ามันเหมือนมีปัญหาอุปสรรคบางอย่างที่ทำให้ความสัมพันธ์มันยังดูไม่มั่นคง ดูสั่นคลอน ดูโคลงเคลง หรือว่ามันดูพังได้ง่ายอยู่ นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่ต้องระวังก็คือการเปราะบางและการแตกหักนะคะของความสัมพันธ์นั่นเอง ต่อไปเราจะไปดูแล้วให้คำแนะนำอะไรนะคะสำหรับ Romance Angel คำแนะนำสำหรับ ชาวธนูคืออะไรเอ่ย Soulmate Chemistry Finances and Career นะคะ มันเป็น energy ของคนเป็น soulmate กันนะคะ คุณอาจจะมีความรู้สึกว่า เราสองคนใช่ soulmate กันไหมเนาะทำไมถึงรู้สึกผูกพันกันมากๆ แล้วก็คิดถึง มันถึงจะห่างหายไปแค่ไหนก็ยังคิดถึงอยู่ดี Yes, this is your soulmate นะคะ เขาบอกว่าใช่แล้ว นี่ก็คือ soulmate นั่นเอง Chemistry คุณสองคนนะเหมือนแรงดึงดูดซึ่งกันและกัน เหมือนแม่เหล็กที่แบบ ดึงดูดนะ บางทีห่างหายไปก็ดึงดูดกลับมาเจอกันอีกนะคะ มันก็เลยเป็นความสัมพันธ์ที่บางทีมันก็ มาหายหายได้เหมือนกันนะคะ Finances and Career คุณอาจจะมีความเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกันในเรื่องของการงานหรือการเงินนะคะ ไพ่จะแนะนำว่าเอาละ ในเมื่อคุณมีความเป็น soulmate กันนะคะ คุณก็มีเคมีที่เข้ากันดี แล้วก็ดึงดูดซึ่งกันและกันขนาดนี้นะ เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณอาจจะลอง พิจารณาในเรื่องของความสัมพันธ์นี้นะคะ ว่าอยากให้มันเป็นไปในทิศทางใดเนาะแต่อย่างไรก็ตามอ่ะ เขาบอกว่าอย่าเพิ่งไปคาดหวังมาก <coughs> นะคะ เพราะว่าช่วงนี้มันอาจจะยังดูยังไม่ค่อยมั่นคง หรือยังไม่ค่อยชัดเจนอะไรก็ อาจจะต้องลองปล่อยมันไปก่อน แล้วก็หันมาโฟกัสกับเรื่องของการงานการเงินดีกว่านะคะ เพราะว่าการงานการเงินเป็นปัจจัยหนึ่งสำหรับคู่ของคุณเลยนะ ถ้าการงานการเงินดีขึ้นอ่ะ ความรักมันก็จะดีขึ้นนั่นเอง เอาละเดี๋ยวเราจะลองไปดูข้อคิดให้กับชาวธนูกันนะคะ ข้อคิดคืออะไร ข้อคิดของชาวธนูก็คือ just do it แค่ทำมัน แค่ลงมือทำมันเนาะ อะไรเอ่ย The answer is no. Forgiveness is freedom นะคะ เอาล่ะ คือ สิ่งที่สำคัญที่สุดอะความโกรธแค้นโกรธเคืองในความสัมพันธ์เนี่ยนะคะ สิ่งที่ต้องการก็คือ การให้อภัยนั่นเองนะคะ เพราะว่ามันจะปลดปล่อยสิ่งต่างๆทั้งหมดเนาะ ถ้าคุณได้ลงมือทำแล้วนั่นนะคะ มันถึงจะสามารถนะคะ ไปได้ในความสัมพันธ์นี้เนาะ แต่ถ้าคุณไม่สามารถให้อภัยได้ บางทีความสัมพันธ์นี้มันอาจจะ ไม่ได้เป็นอย่างที่คุณต้องการนะคะ หรือว่าผลลัพธ์มันอาจจะไม่ได้ กลับคืนมาในทางที่ดีนั่นเอง นะคะ หรือแม้แต่ต่างคนต่างก็มีอีโก้อะไรก็ตามนะ โอเค นี่ก็คือเรื่องราวนะคะของชาวธนูนะในช่วงของกุมภาพันธ์นะคะ ขอบคุณอีกครั้งสำหรับการกดติดตาม Subscribe และแชร์คอมเมนต์นะคะ ติดต่อดูดวงส่วนตัวหรือเรียนคอร์สออนไลน์ได้ที่ไลน์ด้านล่างนะ เอาละสุดท้ายนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในทุกๆด้าน รวมถึงเรื่องของความรักด้วยนะคะ สุขสันต์ในเดือนแห่งความรักนี้นะคะ แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ